ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุทุกคนเนาะ ก็มาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งเป็นสูตร วิ่งบนนะครับวิ่งบน สูตรมันบ่ได้ยากนะมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ <coughs> ก็ แค่ใช้ตัวนี้นะครับ10ล่างบวก10ล่างนะครับใช้10ล่างบวก10ล่างบวกกันซื่อๆนะ5บวก5 0กับ1 7บวก7เท่ากับ4 5 2บวก2 4 5 3บวก3 6 7ก็สิประมาณนี้นะครับ ใช้10ล่างบวก10ล่างนะ อย่างงวดแรก3บวก3เท่ากับ6นะครับได้6กับ7นะ จริงๆถ้าได้ตัวเดียวก็ได้นะครับ10ล่างบวก10ล่างบวก1คงที่มันก็จะได้เป็นเลขตัวเดียวนะแต่ผมบ่เฮ็ดเป็นเลขตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปอย่าง3บวก3เท่ากับ6ใน6กับ7นะครับ ออกที่475นะ เข้าที่เลข7หรือจะบวก1ทีเดียวก็มันจะได้เลขตัวเดียวไปเลยนะครับ3บวก3เท่ากับ6 6 6นี่ยังบ่ใส่นะ3บวก3บวก3บวก1มันก็จะได้7 9บวก9บวก1มันก็จะได้9ไปสินะ9บวก9เป็น18ได้8กับ9ออกที่935มันจะไปหลักร้อยอยู่ข้างหนึ่งได้พี่น้องเลย แล้วก็0บวก0ข้างล่างมันออก90เนาะ90ก็ได้0บวก0ได้0กับ1ออกที่171อันนี้เข้า แล้วก็ ข้างล่างออก83เนาะ83 3บวก3เท่ากับ6ได้6กับ7ออกที่372 372ข้างล่างออก38ก็ได้8บวก8เท่ากับ16ได้6กับ7ออก037เนาะ6กับ7ออกที่037นะมันจะเป็น10หน่วยละบาทนี่5บวก5เท่ากับ0ได้0กับ1ออกที่761เห็นป่ะมันจะออก761ข้างล่างออก57 57เท่ากับ7บวก7เท่ากับ14ได้4กับ5ออกที่258ไปที่หลัก10นะครับ258ข้างล่างออก82ก็2บวก2เท่ากับ4ได้4กับ5ออกที่235เห็นป่ะมันที่เข่าของมันมากสิทีนี้ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ235ข้างล่างออก83บ่83 3บวก3เท่ากับ6ได้6กับ7นะ6กับ7งวดนี้มันสิมาตัวนี้ก็เลยทำให้มันเป็นเลข2ตัวนะครับ มันออก068นะ เข้าที่เลข6 819036ข้างล่างออก36 36ก็ได้6บวก6นะครับ6บวก6เท่ากับ12ได้2กับ3นะ ได้2กับ3เบิ่งตัวใดสิมานะครับ เป็นวิ่งส่วนมากมันก็สิมา10หน่วยนะ งวดแรกกับเขาที่หลัก10นะครับ งวดที่2นี่ไปหลักร้อย บัตรที่เหลือเนี่ยมันก็มา10หน่วย10หน่วย10หน่วยของมันนะครับ งวดนี้3 2กับ3ตัวใดสิมา10มาหน่วย นะแต่ว่าผมก็ว่าแถวนี้พี่แหล้ว ผมให้เป็นเลข3ไปนะเพราะว่า สูตรเด่นทั้งเบิดเท่านะครับ สูตรเด่น เด่นบนซื่อๆนี่ไหมเด่นบนนี่ก็จะมี3 3 3นะมี3อยู่ถึง3สูตรนะครับ เลข6นี่1 2 3 4คุณนะ ก็เลยจับเป็น3 5 3 6นะ3 5 3 6อันนี้คือผมจับให้ไปก้อนหน้านั่นนะครับ9 3 5 5 3 6 8 3 6 9 3 6แล้วก็8 3 5นะเป็นเลขบน ทีนี้ สูตรวิ่งสูตรนี้เขาได้2กับ3เนาะหรือว่าได้เป็นเลข3ทีนี้มาเบิ้ง สูตร เด่นบน อันนี้มัน เดี๋ยวพี่น้องสิงงเดี๋ยวขอปิดไว้อีกข้างหนึ่งปิดไว้ก่อน เดี๋ยวสิงงเดี๋ยวสิงง ให้เห็นแค่นี้ก็พอ จังสิบ่งงนะ เป็นสูตรเด่นบน10หน่วยนะครับ สูตรมันบ่ได้ยากนะ อันนี้ผมเขียนเป็น10หน่วยข้อ4จริงบ่แม่น10เด้ เขียนผิดเขียนสูตรผิด ใช้หลักร้อยครั้งที่4กับหลัก10ครั้งที่4นะครับบวกกัน ใช้2ตำแหน่งบวกกันซื่อๆนี่ อย่าง6บวก6เป็น12 2ก็ให้เพิ่ม1ลด1นะครับได้1 2 3ออกที่5 1 7เข้าที่หลัก10 4บวก1เท่ากับ5เพิ่ม1ลด1นะครับก็เป็น4 5 6ได้7 2 5นะมันจะเข้า10หน่วยของมันนะครับ9บวก2เป็น11ได้1เพิ่ม1ลด1นะให้เพิ่ม1ลด1นะครับ เดี๋ยวบางคนก็บอกเข้าใจเดี๋ยวก็ว่า9บวก2เท่ากับ11ต้องเป็น1 2 3ไม่ใช่นะ9บวก2เท่ากับ11ได้1ให้เพิ่ม1ลด1นะครับสูตรผมนี่ส่วนมากที่เพิ่ม1ลด1นะ มันก็เข้า10หน่วย10หน่วยของมันตลอดนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยวเบิ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะ13 13งวดนะครับงวดมหันก็ยังเข้าที่6กับ8นะและส่วนมากมันสิมาตัวเดียวนะภายในนี่ มันสิมาแค่ตัวเดียวนะครับ ยังได้5 6 7สิมา7 6 1 2เป็น6เพิ่ม1ลด1ได้5 6 7ออก2 5 8นะ4บวก0เท่ากับ4ก็เพิ่ม1ลด1ได้3 3 4 5นี่มา2ตัวของมันนะ2งวดนี่มา2เข่า2ตัวของมันนะครับแต่เล็งไปที่10กับหน่วยแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันได้4 5 6นะ4 5 6คือตัวเด่น10หน่วยนะครับ4 5 6กับ3 5 3 6เพราะเลขวิ่งได้3ใช่ไหม 3 5 3 6ที่นี่ว่า นี่แหละ3มันก็อยู่นี่นะ3 3 3ก็เลยจับเป็น3 3กับ5หรือว่า3กับ6จริงมันก็3 5 3 6 3 7พู้นแล้ว3 8พู้นแล้ว นะ โอเคอันนี้เป็นสูตรเด่นอีกสูตรหนึ่ง เฉพาะ10หน่วยได้4 5 6นะ นี่ฟังนี่ ให้เบิ่งฟังนี่พี่น้องเดี๋ยวก็บ่เข้าใจอีกแหละนะ สูตรนี้ให้ใส่ศูนย์เดี๋ยวผมหาเอาสูตรมาให้เลย เฮ็ดไว้แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้บวกให้เบิ่งแบบนี้นะให้พี่น้องไปบวกเบิ่งคำนวณตามนะไปเฮ็ด ไปเขียนตามเบิ่งหรือว่าผู้ใดที่ชอบคำนวณนะชอบคิดชอบคำนวณก็เอาไปเขียนไปคำนวณเบิ่ง <coughs> นี่นะครับเป็นสูตร อย่างเมื่อกี้นี่100คอ4กับ10คอ4นะผมใช้สูตรที่4เมื่อกี้นี่ หลักร้อยครั้งที่4บวกหลัก10ครั้งที่4นะครับ4บวก1ได้4 5 6นี่4 5 6ก็คือสูตรที่4ที่ผมใส่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ ทั้งเบิด มัน แล้วก็สูตร แสนบวกร้อยสูตรหนึ่งแล้วก็เป็นหน่วยคอ2บวก หน่วยคอ2บวกร้อยครั้งที่4หลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักร้อยครั้งที่4ก็คือสูตรนี้ นะ บวกกันแล้วมันได้มาผมบวกเอาผลลบ ผลที่ได้มาไว้ฝั่งนี้นะ เพราะว่าผมติดเทียบ อย่างสูตรนี้ได้1 2 3สูตรนี้ได้3 4 5มันออก5 1 7สูตรนี้ ได้4 5 6สูตรนี้ได้1 2 3มันออกที่2 5สูตรนี้เข้า2สูตรนี้เข้า5ได้0 1 2ออก2 6 1ชนกันที่เลข1กับเลข2นะมันออก ชนกันที่เลข1กับเลข2มันออก6 1อันนี้ได้4 5 6สูตรนี้ได้0 1 2มันออกที่5 0สูตรนี้เข้า0สูตรนี้เข้า5ประมาณนี้นะ นี่ละสูตรของมัน ที่นี่ว่าเด่นทั้งหมด <coughs> เฉพาะ10หน่วยนะ ใส่อยู่6สูตรนะครับ อันนี้มันสิมาเฉพาะ10หน่วยเบิ้ง6สูตรสูตรใดสิรุดนะ สูตรมันก็ได้จดเอานี่สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4แต่ผมเฮ็ดสูตรที่4ให้เบิ้งเมื่อกี้นี่ สูตรที่5สูตรที่6ยังก็ว่าไปแต่สูตรที่6นี่ ไม่ต้องลดนะครับได้เท่าใดก็เพิ่มไปเลยอย่าง9บวก4นะ หลักหน่วยครั้งที่2กับหลักร้อยครั้งที่4บวกกันนี่9บวก4เท่ากับ13ได้3 4 5ไปเลยนะ ซึ่ง10หน่วยงวดนี้3 4 5 4 5 6 4 5 6ตัวใดสิมา10หน่วยนี่ แน่นอนว่าชนกันที่เลข5เลข4รองที่เลข6กับเลข3นะถ้าจะจับเฉพาะ3สูตรนี่ เฉพาะ3สูตรนี้นะครับ ทีนี้อันนี้ก็10หน่วยคือกัน นะ6 7 8 7 8 9 7 8 9เบิ่งตัวใดว่ามันสิมาแล้วเฮาจังมาอันนั้นกันถ้าเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่พี่น้องโอ้ย จักเป็นหยังเป็นนี่หยังหรอกวะเพราะว่าผมบ่ได้เขียน ใส่กระดาษให้เบิ่งก็คือนี่ละถ้าบวกแล้วมันได้1 2 3ก็ออก5 1 7เข้าที่เลข1 4 5 6ออก7 2 5เข้าที่เลข5ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้นะผม ยังบ่มีเวลานะครับบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดให้เบิ่งกับพี่น้องก็ไปบวกไปอันนั้นเบิ่งว่าสูตรใด น่าใช้กว่ากัน นะทั้งเบิด มันก็10กว่างวดขึ้นนะแต่ละสูตรนะครับเพราะว่าสั้นๆผมก็บ่อยากใส่น้ำปานใด เนี่ยอย่างสูตรนี้นะครับสูตร หน่วยค2กับหน่วยค2กับร้อยค4นี่ผิดอยู่งวดนี้งวดนึงเด้ที่ผมเทียบกันมานะ แล้วก็อีกสูตรนึงนี่ มันบ่หลุดนะมันยังเข้าที่เลข1ตัวนี้ก็ สูตรนี้ได้เลข1อันนี้คือตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หวยออก ผมบ่ได้เฮ็ดดีปานใดนะ ตำแหน่งนี้คือหวยออก ผลนะผลออกแต่ไอ้พวกเนี้ยฝั่งนี้คือสูตรฝั่งนี้คือสูตรแล้วก็ตัวนี้ก็คือสูตร เมื่อเทียบกันแล้วนะอันนี้ได้901อันนี้890อันนี้ได้901ตัวชนทั้งเบิดมันกลับมาเป็น890 9กับ0 9กับ0 9กับ0ชนแต่ตัวชนไม่ได้มานะครับ สูตรนี้เขาที่เลข1สูตรนี้เขาที่เลข1สูตรนี้รุดไปนั่นเป็นไปแบบนั้นนะ สูตรนี้ได้789สูตรนี้ได้567สูตรนี้ก็ได้567ออกที่372นะเพราะมันชนกันที่เลข7อย่างสูตรนี้ ได้567อันนี้ก็567อันนี้ได้123เนี่ย สูตรนี้สิบ่ชนกับเขาได้123แต่สูตรนี้ได้567 567มันออกที่037มันก็ยังบ่หลุดจากสูตรนะ สูตรนี้ ได้5 6 7สูตรนี้ได้9 0 1อันนี้0 1 2ออกที่7 6 1นะเลข6เข้าที่สูตรนี้เลข1สูตรนี้ก็เข้าที่เลข1นะประมาณนี้นะครับเป็น10หน่วยของมัน งวดต่อไป งานเอา7สูตรนี้ได้5 6 7อันนี้ได้6 7 8อันนี้ ได้3 4 5มันออก2 5 8นะสูตรนี้เข้าที่เลข5สูตรนี้เข้าที่เลข8สูตรนี้เข้าที่เลข5นะอันนี้ผมเทียบแค่3สูตรนะครับ ออก2 2 5 8นะสูตรนี้เข้าที่เลข5เลข8เลข5ต่อไปงวดนี้ได้3 4 5 3 4 5สูตรนี้ได้1 2 3สูตรนี้ได้3 4 5มันออก2 3 5สูตรนี้เข้าที่เลข3กับเลข5สูตรนี้เข้าที่เลข3สูตรนี้เข้าที่เลข3กับเลข5นะมันก็สิประมาณนี้นะเดี๋ยวให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่ง นี่แหละเฮ็ดออกมาทั้งหมด เพียงแต่สิจับถือบ่นี่เพราะว่า บ่ได้เทียบใส่กันให้ กับมันเด่นอยู่4 5 6 4 5 6แล้วก็3 4 5บางทีตัวชนคือเลข5หรือว่าเลข4นี่มันซ้นกันประมาณนี้มันอาจจะบ่มากก็ได้มันสิ ยัง ผมจะจับไปเป็น3 5 3 6จังสิผมว่าเลขวิ่งมันได้เลข3ไหม นะ หรือว่าจะเอา4 5 6 4 5 4 5 6จับมาจับกับ6 7 8 7 8 9 7 8 9นี่ก็ได้อันนี้ก็เป็น10หน่วยคือกันนะ สูตรนี้ก็ได้3สูตรทั้งหมดเป็น6สูตรนะครับ10หน่วย แต่ที่ผมจับให้กะผมจับไว้ตั้งแต่ โดนพูละวะตั้งแต่เฮ็ดให้เบิ่งที่แรกนะผมจับเป็น35กับ36แต่พวกนี้อาจจะมีตัดออกนะครับเดี๋ยวขอเบิ่งดีๆอีกจักที่หนึ่งนะแต้มรวม3อีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าเด่นสุดก็คือแต้ม8แต้ม8แต้ม9นะมันก็ไอตัวชนมากสุดมันก็อาจจะบ่มากก็ได้นะครับ ตัวชนที่เยอะที่สุดอาจจะไม่มาก็ได้นะ อาจจะมาแต้มรองนะครับเดี๋ยวจังว่ากันแต่33นี่ ผมจับตามแต้มนะผมจับตามแต้มเอาเด่นจับตามแต้มแต่ว่า33นี่บ่น่ามา43อาจจะมาได้42บ่42ก็ไม่เด่นนะ แต่ว่าไอ้สูตรวิ่งมันหนึ่งก็ได้1ได้2กับ3อยู่นะ42นี่ก็ยังบ่ถิ่ม62ยังไม่ทิ้งนะ7กับ8นี่บ่ได้เอามาเลยคันผมเอา7กับ8ไอ้จริงมันเด่น10หน่วยแต่ผมไปใส่หลักร้อยพุ่นเด้เดี๋ยวจังพิจารณากันนะครับ ผู้ใดได้ตัวดีตัวเด่นก็ได้ งวดนี้ฟันบ่ได้ <laughs> ฟันแขนๆให้ยังบ่ได้นะถ้าเกิดว่า ผู้ใด เจียนั่นก็ ไปรอที่บ่ายสอง นะครับ เอาเลขบ่ายสองโมงมาชน งวดที่แล้วค่าแต่ไอ้ กินปีใหม่ เลยบ่ได้เอาเลขบ่ายสองมาให้แต่เลขบ่ายสองเขาเป๊ะเลขงวดว่าหั่น นะหรือว่าผู้ใดบ่มีหม่องซื้อ บ่มีอีหยังกะไลน์เข้ามาคุยกับผมเอาเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ เลขบ่ายสองนะ อันนี้ก็ใช้เวลาโดนพอสมควรยาวแล้วนะ เลขลาวยังบ่ได้เฮ็ดนะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากได้เลขลงเลขลาวก็เนี่ยแหละเพิ่ม ด้วยเบอร์โทรเข้าไปนะ แล้วก็ ไลน์มาทักมานะครับเดี๋ยวผมสิดึงเข้ากลุ่มเข้าฟรี กลุ่มผมให้เข้าฟรีแต่หวยก็มีลงให้ปลาปลายนะมีลงหวยหุ้นหวย ฮานอยให้บ้างนะครับหวยลาวสตาร์นะ ลงให้บ้างนิดหน่อย แล้วก็หวยลาว ลาวพัฒนานี่แล้วก็ เป้าหมายก็คือ เอาไว้สรุปเลขบ่ายสองให้พี่น้องเอาเลขบ่ายสองมาชนนะครับ เอาเลขบ่ายสองมาชนถ้าเกิดมันมีตัวชน ในนี้เขาก็จะสามารถฟันไปเลย1หางหรือ2หางก็พอนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจังว่ากัน ก็เอาสูตรวิ่งมาให้เบิ้งนะ ก็ไปบวกเบิ้งสูตรผมมันมีสูตรยากจากอันดอกแต่ว่า ถ้าเป็นคู่กะ ถ้าเป็นอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่สอนนักเรียนไม่ค่อยเข้าใจอ่ะสอนให้นักเรียนงง <laughs> นะ <coughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ